ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ทุกท่านครับสวัสดี พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคู่ทุกคนครับกับวันที่25 ธันวาคม 2564 ครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มาเรียนกับนายห้อยแบงค์ครับเพิ่นได้ควายงามมาใหม่สวัสดีครับนายห้อยแบงค์
กันครับ
คือว่าได้ควายลูกบักเพชรลำพูมาใหม่เถอะสวยเถอะ ใส่ย่างให้ จูงย่างให้เบิ่งกันนะ ปาดงามสมเพิ่นว่าอีหลีเด้อครับ ไปหาจับมาแต่ไสละล่ะ
หาซื้อมาได้น้ำบานครับ
น้ำบาดเนาะ โอ้นี่ตีลูกเพชรลำพูเพิ่นว่า งามงามเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาดีเรียบดีเด้อครับนมกะซี่เต้าเนาะ หน้าตาพี่น้องเบิ่งหน้าตาเด้อครับเด้อเขาเปิดกว้างดีหน้าตาดี อัตลักษณ์ได้เด้อครับผุ่นข้ออ่องเด้อครับ เปิดไว้ราคาเท่าใดครับ
49,000ครับ
49,000ราคานี้ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ราคานี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
062ครับ
062
992ครับ
992
1325ครับ
1325นะครับเอาพี่น้องครับ ไปสนใจกล้วยแม่สาวแม่นางงามๆนะครับเด้ออนาคตแม่พันธุ์นะครับนี่ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับข้ออ่องป่องขาขาวครับ ไทยก็ดีเด้อพี่น้องเด้อม่นมึงขึงเลยผลไทย นี่ครับ ลูกเพชรลำพูตี ว้าเป็นตะไงในควายตัวนี้ครับนี่หนังดีนะครับหน้าตาดี ขวัญก็ดี คนจับก็รอเด้อครับนี่ ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้
ส่งได้ทั่วประเทศ
ครับ
ครับผม นี่จับยกขึ้นเบื้องดีๆกันนั่นละ ก่อนครับกล้วยเพิ่น ยกดีได้ครับเด้อราคา 49,000นะครับ เบอร์ใดล่ะเบอร์ติดต่อ
062ครับ
062
992ครับ
992
1325
1325ควายอยู่ไสครับ
ไว้อยู่สารคามครับ
ควายอยู่สารคามบ้านหนังยังนะครับ
บ้านท่าพะไทย
บ้านท่าปะไทยเด้อครับเด้อเอาจบลงไปครับพี่น้อง บัดนี้ย่างไปเหรียญน้ำในห้อยพุ่มบันครับมัน เนี่ย ป้าดของในห้อยพุ่มแห่งงามครับสวัสดีครับในห้อยพุ่ม
สวัสดีครับ
นี่ลูกตัวใดนอนเนี่ย
ลูก มาลัว
ลูกมารวย
มา
ลูกมารวยนะครับนี่ครับ ตัวแม่สาวสูงเท่าไรครับนี่
สูง128
สูง128ครับ ท้ายดีเด้อพี่น้องเด้อพุ่น เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
57,000ครับ
เปิดไว้ในราคา57,000นะครับเด้อพี่น้อง สูง128ควายปีกว่าๆนะครับนี่ ย่างไปกันนะไล่ย่างไป ตัวดีเด้อพี่น้องเด้อท้ายดีตัวดีหน้าตาก็ดีนะครับ หันหน้ามาเพิ่นเบิ่งแหน่จับออกมาผีเดินผีนะครับพี่ นี่นะครับนี่ ย่างมาย่างมาเดินหน้ามา นี่นะครับนี่ควายสาวหน่อยอยู่นะครับ นี่ควายสาวหน่อยนะครับเด้อ สูง128แม่เพิ่นสูงป่ะครับ
สูงครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
เกิดจากแม่สูง140ครับ
เกิดจากแม่สูง140เด้อครับพี่น้องหน้าตาดีนะครับหน้าโหนกดีเขาดีนะครับเบิ้งพี่น้องพุ่น ยืนดีนะครับอัตลักษณ์ดีเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
57,000
57,000นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้ควายสาวไปเลี้ยงนะครับนี่ ครับท้ายดีหางดีนะครับนี่หางว่ามีดอกมีดอกนะครับนมสีเต้าเนาะละ ครับผม เอา ในห้อยภูมิเพิ่นว่า เปิดไว้ในราคา57,000มีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับ
เนี่ย
เบอร์ไหนครับ
062 992
062ครับ 992
1325
1325ด้วยครับ0629921325พี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ ติดต่อมาหาในห้อยพุ่มเลยนะครับเด้อครับในห้อยแบงค์ นี่ครับ จบลงไปครับ คือว่ามีอีก3ตัวเพิ่นว่ายกเลยปะ ยกเลยนะครับนี่3ตัว นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้สูงเท่าไหร่วะ
122เบิดตัว
122หมดทุกตัวนะครับนี่ ตัวดีดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องกำลังมองหาควายสาวงามๆนะครับนี่ เอาไปขุนใส่หญ้านะครับเด้อสีดีนะครับนั่น นี่ อนาคตก็สิ ว่ามันสิสูงคักอยู่บ่เหรอ122นะครับ นี่ครับนี่ ควายขาดน้ำเลี้ยงนะครับเพิ่นว่า ควายอย่าขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยนะครับนี่ครับ เอาอีกนี่นะครับตัวที่สอง ทอกันดิ เอาไปขุนใส่หญ้าใส่เฟี้ยงดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
ดีเด้อมึง
เป็นตัวบางใหญ่เด้อครับนี่แต่ตัวงามๆเลยครับกล้วยสาวรุ่นนี้ นี่ครับ หางดีเบิดทุกตัวนะครับ นี่ครับ ตัวที่สามครับนี่เรียบดี หางดีรับประกัน หางดอก
ครับ
รับประกันทุกแนว เปิดไว้นะค่าเท่าไหร่
101,000ครับ
101,000 3ตัว101,000เด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้นะครับในหอยแบ่งย่างไปเบิ่งกันนะควายหูบ่จับเบิ่งกันนะ นี่ครับมีควายมีแต่ตัวหูๆนะครับเด้อพี่น้องจับได้บายได้เด้อครับนี่ เอาไปเลี้ยงก็ ง่ายเด้อครับเด้อ นี่ครับท้ายดีหางดีเด้อครับนี่โค้งสร้างดี ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับเด้อเบอร์ใดครับนายฮ้อย
062ครับ
062
992ครับ
992
1325
1325หรือติดต่อมาเบอร์โทร0643231619เด้อครับเด้อ0643231619ครับ ทางช่องก็ได้นะครับเด้อนี่ตัวนี้ท้ายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่อง สำหรับพี่สำหรับน้องผู้ใดเอางัวควายไปนะครับก็ให้ ลำลำรวยๆสุขขู่สุขคนนะครับเด้อ ผู้ใดซื้อควายไปทางช่องเฮาก็สิมี เสื้อแจกนะครับเด้อ มีของสัมมนาคุณ เล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างไรครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ